คือนี้น่าเป็นครั้งที่สองแล้วที่มา ครัวบ้านพึงชมเนาะ เมนูที่เรายังสั่งกินตามปกติก็คือ เนื้อทอดคุณหมี ก็ความสุขจะมีระดับเดียวคือมิว medium เลย <laughs> พูดยากกว่าภาษาอังกฤษ เออนั่นแหละ อืม โคตรเกลียด ราดบนซีฟู้ด คือโนหนึ่ง วันนี้เราสั่งไปสี่อย่างก็จะมีอ่า เนื้อทอดคุณหมี อันนี้อะไรนะแก
ผัดยอดฟักแมวน้ำมันหอย
พูดไป
ผัดยอดฟักแมวน้ำมันหอย
ผัดยอดฝักแมว
ฟักแมวน้ำมันหอย
ผัดยอดฝักแมวน้ำมันหอย
ฟักแมว
ฮักแมวฟักอ๋อฟัก ผัดยอดฟักแมวน้ำมันหอยอันนี้ฝ้ายสั่งมา แต่ว่าอันเนี้ยคลาสสิกเลยคือรอบที่แล้วเรามากินแล้วเราไม่ได้กินคือ ไข่เจียวบ้านพึงชม ง่ายๆเลยคลาสสิก เดี๋ยวพยายามจะกินทุกเมนูแล้วก็ลองมาดูว่าเมนูไหนเอ้ยอีกอันหนึ่งคืออะไรนะ ต้มยำกุ้ง น้ำใสน้ำข้น ข้น เดี๋ยววันนี้กินทั้งสี่เมนูนี้แหละ
ไม่ไม่ว่าเจอ
โอเคกันแล้วแหละ ขอบคุณครับ ครับ ใส่ใบเยอะนะไม่ได้มีแค่ต้นหอม
ทำไมถึงเป็นบ้านพึงชม
น่าจะใส่ต้นไม้ที่อยู่ในบ้านพึงชม <laughs> พูดเล่นนะอันนี้ไม่ไม่รู้ น่าจะมีโหระพาด้วยแหละ ต้นหอมที่เห็นตอนนี้นะ ผักอะไรวะ นี่จะอร่อยอะ เหมือนผักอะไรวะ อืมหกไปเรื่อย อืม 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 อันนี้คืออะไรนะครับฟัก ไหนลองผักอันนี้น้ำมันหอยนะ
จะมีกินทุกคืนก่อนนอนเลยเดี๋ยวนี้ แอลกอฮอล์ลิ อุ้ยจริงเหรอ
ไม่ขมผักอะไรอะ
แต่กินแล้วหลับสนิท
มันมันอันเนี้ย
อ๋อผักแมวไง
ฟักแมว
อุ้มต่างหาก
ชื่อซาเวจ
เราก็อยากกินสิ่งที่เป็น แม่นี่ไม่ไทยเหรอ
เนื้อทอดคุณหมีครับ อืมเพียวๆ เหลือต้มยำกุ้งเนาะ
แต่เมนูไม่มีอะไร
ชีสบด อืม รู้สึกว่ากินข้างนอกก็ได้ feel
บรรยากาศดี
แต่ว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่พี่เขาก็ยังไม่ได้มากินสักทีอะเพราะว่าคนมาเยอะต้องลุ้น walk in ตอนช่วงสี่โมง ว่าจะได้ว่าจะได้มากินไหมหรือเปล่า
แล้วเรามากี่โมงสองโมงสามโมง
เรามาสี่โมง เราไปแล้วอะ
แต่เหมือนไม่ค่อยมีคนนะ
ใช่ มันจะมาบางคนเขามาหกโมงไงคิวมันเลยไม่ค่อยมีแล้วอะ เจ้ามนุษย์เอาว่ามีไหม
แต่วันนี้เขาบอกข้างในเป็น
ใช่เพราะว่าข้างในอะจองแต่รอบที่แล้วเราโชคดีเรามาอยู่ตรงหน้าร้านใช่ปะแล้วเราก็รอมันมีโต๊ะว่างแต่ก็มันก็มีโต๊ะจองมาสองโต๊ะแต่รอบเนี้ยข้างในโดนจองเต็มหมดเลย เอ๊ะชอบไข่เจียวนะ เอาเลย
นี่เจ้มจน
นี่ เป็นต้นอ่ะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
เฮ้ยแต่กุ้งตัวใหญ่มากเลยอะ รู้ป่ะมันมีสูตรมันมีสูตรอินฟลูเอนเซอร์อาหารนะเว้ยคำพูดที่เขาใช้บ่อยๆกันนะ
อ่า
แน่น หนึบ อะไรนะ เอ่อ
ใหญ่
ใหญ่ เนื้อแน่นหนึบอร่อยเข้มข้นเนี่ยอินฟูเขาพูดแค่นี้
นั่ง
หนึบ เข้มข้นต้องลองอะไรนะปังอะไร ชอบพูดอย่างเงี้ย ผมไม่แย่ปกติผมก็ดก อืม คือรอบที่แล้วอ่ะเราสั่งถ้าจำไม่ผิดนะเอาเอาที่จำได้ปะ
จำไม่ได้
เขาจำได้ว่ามีเนื้อทอดคุณหมี อ่า
ยำวุ้นเส้น
สามเหม็นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เออ
เออ ผัดวุ้นเส้นสามเหม็นแล้วก็อีกอันนึงคือหัวปีทอด ใช่ แต่รอบนี้เรามีไข่เจียวเรามีต้มยำกุ้งแล้วก็เรามีเนื้อทอดคุณหมีแล้วก็มีผัดผักอะไรสักอย่างที่ลืมไปแล้ว
ฟักแมว
<laughs> ฟักแมวนั่นแหละ อืมเข้มข้นว่ะ อยากกินไข่เจียวเลยอ่ะ แกไม่กินหางกุ้งใช่ปะ
ไม่กินจ้ะ
เอาไหมเขาได้นะเขากินหางกุ้ง
งั้นแกเอาเนื้อมาให้เขาดิ
ไม่ กุ้งใหญ่มากอยากรู้ว่าซื้อที่ไหน
ซื้อที่ตลาด
<laughs> ก็ใช่ ต้องไปซื้อแมคโครมั้ง ถึงได้เนื้อประมาณนี้ เอาหางกุ้งให้จริงด้วยเว้ย
เอาแกจะเอาอ่ะ
<laughs>
สวยไหม
สวย
เด่นปะ
อืม
เด่นเนาะ ตาแตกเลยมั้ย กระแทกตาปะ
ก็ได้ เยอะ แต่มันคือต้มยำกุ้งที่เบสแบบว่าไม่ได้เผ็ดนะมันจะออกรสชาติกลางๆหวานๆดูว่า detail มันดู detail มันนะ วิ่ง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  วิ่ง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 อุ้ยตัวใหญ่มากเลย <laughs> อ่า อืม
กินหน้ามันไม่ ปากแข็ง
ไม่ ไม่เขาจะดันฝั่งที่เป็นหางอะออกมาที่ตรงบริเวณฟัน ฟันได้กินก่อน
คืออะไร
ดันเนื้อกุ้งในปากใช่ไหมเอาหางมาอยู่ตรงปลายฟันแล้วฟันก็เคี้ยวเคี้ยวก่อนให้มันละเอียดจะได้ไม่ต้องแทงเหงือก แล้วเราแล้วแล้วเราพอที่เราเคี้ยวหางเสร็จ เนื้อมันจะหวานขึ้น พอเนื้อหวานขึ้นเราก็ตักน้ำซุปเพิ่ม แล้วก็ซดไป ก็ได้ flavor flavor ใหม่มา แต่เนื่องจากเนื้อชิ้นใหญ่ ก็เติมน้ำซุปเข้าปากเราไป อ่ามันก็จะแบบกลมกล่อม คือเน็ตช้าไง ไข่เจียวกับน้ำ ราดด้วยต้มยำกุ้ง อืม อืม กินเพียวๆแบบไม่ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อืม น้ำมันปรุงมาดีนะ
น้ำมัน
เค็มๆ มันๆ
คันอ่ะ
<chuckles>
<laughs>